และอย่างที่เมื่อสักครู่ชาวบ้านได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าแม้ว่าจะมีผลการเจรจาหยุดยิงภายในเที่ยงคืนวันนี้จริงแต่นักวิชาการหลายๆคนก็มองไปข้างหน้าว่าอาจจะไม่ได้เหตุผลเพียงพอที่จะหยุดเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าสิ่งที่กัมพูชาได้มีการรุกล้ำอธิปไตยไทยเข้ามาเมื่อมีการหยุดยิงก็จริงดังนั้นแล้วทางกัมพูชาต้องเคารพในอธิปไตยของไทยด้วยไม่ใช่ว่าแค่หยุดยิงแล้วก็จบไปเลยดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องจับตาดูท่าทีของกัมพูชาด้วยเพราะอย่าลืมนะครับที่ผ่านมากัมพูชามีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและยั่วยุทางการไทยมาโดยตลอดนะครับเมื่อหยุดยิงแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือกัมพูชาต้องแสดงออกถึงความจริงใจและเคารพในอธิปไตยของประเทศไทยด้วยนะครับ
ค่ะ เงื่อนไขหลังจากที่มีการเจรจากันแน่นอนบอกว่าภายในเที่ยงคืนวันนี้
ครับ
บางคนบอกว่าภายในเที่ยงคืนวันนี้นี่ยังเหลือเวลาอีกประมาณสัก6 ชั่วโมงกว่าๆด้วยซ้ำแม้ว่าผลการเจรจาต้องออกว่าเป็นผลออกมาเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะคุณผู้ชมตัวกลางหรือว่าเป็นคนกลางในการร่วมพูดคุยครั้งนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนายอันวาอิบราฮิมนะคะพูดคุยโต๊ะเจรจากันอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมง
ครับ
หลังจากนั้นไล่เลียงให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งก็คือหลังจากพูดคุยเสร็จนายกอันวาเนี่ยมีการแถลงบอกว่าผลการพูดคุยแล้วเนี่ยทั้งไทยและกัมพูชายินยอมยอมรับนะว่าภายในเที่ยงคืนวันนี้ทั้งสองประเทศจะหยุดยิงโดยที่ไม่มีเงื่อนไขหลังจากนั้นทางด้านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาก็ออกมาแถลงต่อยอมรับต่อเงื่อนไขนี้มีการพูดขอบคุณคุณภูมิธรรมเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ว่า นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เป็นทางคุณภูมิธรรมนะคะที่บอกว่าเราเนี่ยก็พร้อมที่จะทำตามไทยเราจุดยืนของเราคือต้องการสันติสุขค่ะ
ครับนอกเหนือจากเงื่อนไขสำคัญคือหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขภายในเที่ยงคืนคืนนี้แล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือพรุ่งนี้จะมีการประชุมกองกำลังสองฝ่ายคือไทยกับกัมพูชาในเวลา 7 โมงเช้าวันพรุ่งนี้แล้วก็เดินหน้าวงประชุม GBC ที่จะมีขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นสรุป 3 หัวใจสำคัญผลการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มาเลเซียในวันนี้นะครับ
ค่ะวันนี้คุยกันจบแล้วเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้ต่อเนื่องไปถึงเที่ยงคืนแล้วหลังเที่ยงคืนเป็นอย่างไรแล้วต่อจากนี้อีกนะคะเพราะว่าแน่นอนไทยกับกัมพูชาเรายังคงเป็นประเทศเพื่อนบ้านต่อกันการเจรจาการทำสัญญาหรือพันธะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันโดยที่ไม่มีเหตุการณ์ปะทะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ใช่ครับ ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ